เราเป็นคนมีวินัยในการทำงานมากน้อยแค่ไหน ตอนเราเป็นพนักงานประจำ บริษัทจะมีกฎระเบียบต่างๆออกมาเพื่อให้ทุกคนปฏิบัติตามถูกต้องไหม ไม่ว่าจะเป็นการขาดลามาสายการเข้างาน หรือการสรุปประจำเดือน แต่พอมาทำธุรกิจของตัวเอง ก็เหมือนว่าเราเป็นฟรีแลนซ์ ไม่มีใครมาออกคำสั่งว่าคุณต้องตื่นกี่โมง ไม่มีคนออกคำสั่งว่าคุณจะต้องไปทำงานเวลาอะไร วันนี้ต้องทำอะไรบ้าง วันไหนจะไปไหน นั่นหมายถึงว่า เราต้องมีวินัยในการทำงานค่ะ หรือไม่ก็จะต้องมีการวางแผนให้ดีอย่างเป็นระบบ ผ่านไปหนึ่งเดือน มีงานเป็นชิ้นเป็นอันมากน้อยแค่ไหน รายได้เป็นยังไงบ้าง สภาพการทำงานของเรานะคะ ทุกวันนี้ ทุกวินาที รายได้จะหายไป ฉะนั้น ถ้าเราเป็นคนที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะ วิธีการทำงานของเจ้าของธุรกิจก็คือ เอาเวลาส่วนตัวทั้งหมดเข้าด้วยกันกับเวลางาน จะทำงานดึกๆ หรือจนอาจจะไม่มีเวลาไปนั่งย่อยที่ร้านกาแฟ หรืออาจจะเข้าออฟฟิศ สิบ สิบเอ็ด โมง ให้รู้ว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจคือการที่จะต้องควบคุมทุกอย่างมากและมากนะคะ เราต้องมีวินัยในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง การรักษาสภาวะในลายมือเหมือนกันนะคะ การทำลายมือคือการเริ่มต้นไม่ใช่จุดสิ้นสุด